สวัสดีครับพบกับปราชญ์แม่โจ้นะครับ วันนี้ก็เข้ามาในแปลงปาล์มนะครับ แปลงนี้ก็เป็นคอมแพคกาน่านะครับ อายุก็ ประมาณ 2 ปี 3 เดือนนะครับ แปลงนี้ ก็ ปลูกนะครับปาล์มร่วมกับสตอนะครับ หรือว่าผมปลูกปาล์มแซมด้วยต้นสตอนะครับ ก็ที่ปลูกปาล์มแซมสตอก็จะมีอยู่ประมาณ 3 แปลงนะครับ3แปลงหลักๆนะครับ ก็จะปลูกร่วมกันนะครับ วางระหว่าง ร่องกลางนะครับ เพราะว่าพื้นที่นะครับตรงกลางเนี่ย มันกว้างอยู่นะครับก็คือ9คูณ9แต่ว่าถามจริงๆอ่ะพอระยะปาล์มใหญ่มันก็ชนอยู่ดี แต่ข้อดีของสตอก็คือใบเขาจะเล็กนะครับ พอใบเล็กเนี่ยการบังแสงหรือการทึบแสงของปาล์มมันก็จะน้อยนะครับ แต่ถ้าเป็นไม้ตัวอื่นใบเขาจะหนานะครับอย่างเช่นถ้าเป็นไม้ป่าพวกนั้นใบเขาจะหนา แต่ถ้าสตอนะครับเนี่ยใบเขาจะเล็กครับพอใบจะเล็กเนี่ยมันก็จะไม่ได้ร่มเงาปาล์มไม่มีปัญหา สตอที่ผมเลือกนะครับ ช่วงแรกผมจะใช้สตอติดตานะครับ ข้อดีของสตอติดตาก็คือติดลูกเร็วนะครับ แล้วก็ต้นต่ำต้นเตี้ยเนี่ยครับ สตอเนี่ยก็ประมาณปีกว่าไม่ถึง2ปีเพราะผมปลูกหลังปาล์มไปนะครับ ก็เฉลี่ยก็น่าจะประมาณสัก2ปีนะครับในชุดแรกนะครับ2ปีเนี่ย พวกนี้นะครับประมาณ3ปีเขาเรียกสตอติดตามาสตอเตี้ยสตอ3ปีเนี่ย3ปีเริ่มติดนะครับ พวกนี้แต่ข้อเสียของมันก็คือนะครับมันจะชอบ นะครับห้อย นะครับเนี่ยพอกิ่งเนี่ยลงมาถึงพื้น พอถึงพื้นเนี่ยเวลาเราพารถไถเข้าตัดหญ้ามันตัดยากแล้วอย่างหนึ่งก็คือกิ่งพวกนี้ถ้ามันอยู่ใกล้ต้นปาล์มเนี่ยมันก็จะมาทับต้นปาล์มนะครับ รุ่นแรกผมปลูกสตอแบบติดตานะครับ ปีหน้าน่าจะเริ่มให้ผลผลิตกันแล้วนะครับ แต่ว่าพอรุ่นหลังที่บางต้นที่มันตายไปนะครับ ผมเอาแบบสตอเพาะเมล็ดนะครับ มาปลูกสตอเพาะเมล็ดเนี่ยข้อดีนะครับ ก็คือมันก็จะสูงนะครับขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็จะโตสูงขึ้นไปแต่ก็เสียคือติดลูกช้านะครับ ก็หลายปีนะครับกว่าจะติดลูกดังนั้นก็คือสตอถ้าอยู่ที่ริมถนนอย่างเนี้ยผมจะเอาสตอติดตาครับเนี่ย เดี๋ยวอีกสักปีหนึ่งนะครับ เนี่ยก็เริ่มที่จะนะครับ จะติดฝักแล้วติด เอานี้ยังนะครับ ก็มันจะออกปลายนะครับ พวกสตอเนี่ยก็คือไม่นานอ๋อนี่นะครับนี่พูดมาทันไหนนี่ที่กลมๆเห็นไหมครับนี่ ปึ๊บ นี่นะครับ นี่ก็คือเริ่มติดฝักแล้วนะครับ อาจจะรุ่นนี้ไม่ติดนะครับ แต่อาจจะไปติดรุ่นต่อไปของปีหน้า แต่ก็คือเนี่ยประมาณ2ปีเนี่ย2ปีเนี่ยสตอติดตาเนี่ยจะเริ่มติดฝักเขาเรียกสตอเตี้ยสตอต่ำหรือสตอ3ปีที่ผมขายอยู่ในแปลง ผลผลิต ต้นไม้นะครับ ส่วนใหญ่ในสวนทั้งหมดก็คือมาจากในร้านของเรานะครับเนี่ยก็เริ่มที่จะติดแล้วสตอก็ให้ผลผลิตเร็ว แต่ก็ข้อเสียนี่ครับคือข้อเสียเขาจะโน้มกิ่ง นะครับ แล้วก็มันอยู่ต่ำไม่ต้องใช้ไม้นะครับ เดี๋ยวเผื่อโจรมันเห็นง่ายนะครับ ข้อดีนะครับติดฝักเร็วนะครับ ต้นต่ำต้นเตี้ย เป็นพุ่มต่ำเก็บง่ายข้อเสียคือถ้าเราปลูกรวมกับตัวอื่นเนี่ยกิ่งพวกนี้ครับเดี๋ยวมันก็จะมา ไปทับทางปาล์มแต่ว่าใบเนี่ยมันไม่ค่อยบังแสงนะครับ เพราะมันจะใบมันจะเล็กใบมันจะโปร่ง นี่ครับคือสตอเตี้ยสตอต่ำนะครับสตอ3 ปีที่ทางร้านผมขายอยู่นะครับผมก็จัดต้นกล้าส่งทั่วประเทศอยู่นะครับเราสามารถแพ็คกล่องได้เนี่ยครับคือที่ก็ออกมานะครับเนี่ย ถ้าบ้านผมเนี่ยย่อนโบงนะครับตอนนี้นะครับสตอนะครับก็กับปาล์มเนี่ยก็โตกันไปด้วยกันนะครับบางจุดฝั่งนู้นนะครับก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับก็มีกล้วยบ้างครับเดี๋ยวกล้วยต้องเอาออกเพราะเริ่มจะ บังร่มเมาแล้วนะครับปาล์มนะครับก็ ตัดแทงไปเรื่อยๆครับแปลงนี้ผลผลิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่า รอบแรกนะครับแล้วก็แทงจนมาตอนเนี้ยน้ำหนักนะครับได้เพิ่มขึ้นครับตลอดนะครับทลายมันเพิ่มขึ้นตลอด นะครับในวันนี้นะครับก็เข้ามานะครับเรื่องของการใส่ปุ๋ยด้วย นะครับสตอติดตานะครับเวลาเราปลูกตรงกลางเนี่ยข้อเสียคือมันจะเป็นพุ่มเหมือนต้นแรกแต่มีนะครับวิธีนะครับวิธีในการทำให้ต้นมันพุ่งสูงขึ้นนะครับ เนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับกิ่งพวกเนี้ยมันก็จะนี่กิ่งเดิมมันนะครับมันก็จะโน้มนะครับกิ่งโยดนอนเรา ตัดนะครับแล้วเราให้ตัวนี้ขึ้น เนี่ยครับตัวนี้ขึ้นต่อไปพวกข้างล่างเนี่ยเราตัดออกมาเลยนะครับแล้วเราให้กิ่งตัวนี้ขึ้นนะครับ แต่เราต้องใช้เวลาในการควบคุมถ้าเราปล่อยให้กิ่งไปอย่างนี้นะครับมันก็จะไปติดกับต้นปาล์มหรือตรงนี้รถไถผมไม่สามารถเข้าได้เลยครับรถไถก็จะวิ่งตรงนี้มันจะเสียเวลาในการตัดหญ้าแต่ถ้านะครับดูพาดูต้นหนึ่งครับที่ผมแต่งแล้วก็ทำการจัดการให้มันสูงขึ้นไปแล้วให้ไปเป็นพุ่มข้างบน แต่ว่าถ้า เราปลูกเพาะเมล็ดเนี่ยข้อดีก็คือมันจะพุ่งขึ้นตรงแต่ก็เสียคือมันจะไปเป็นลูกอยู่ยอด แล้วก็สูงมากแล้วติดลูกช้ามากนะครับในกลุ่มสตอเพาะเมล็ดเนี่ย นะครับแต่ถ้าเป็นติดตานะครับติดลูกเร็วเหมือนต้นแรกเนี่ยต้นนี้นะครับก็คือมาจากการติดตา นะครับเนี่ยคนที่เราที่ติดตานะครับขึ้นมานะครับ เนี่ยร่องรอยที่ กิ่งใหม่ที่แตกแขนงนี่ชุดเก่าเนี่ยผมไล่ตัดออกหมดเลยนี่ครับเวลาไม่ว่าจะเป็นกิ่งเล็กกิ่งใหญ่ผมตัดหมดเลยแล้วแขนงใหม่ที่ขึ้นมาผมก็ปล่อยเหมือนอย่างนี้ครับแขนงใหม่ขึ้นมาปล่อยต่อไปเราก็ตัดตัวนี้ออกตัดตัวนี้ออกให้กิ่งนี้ขึ้นไปนะครับจนสูงหรือถ้ามันพ้นระยะรถไถแล้วเราก็ปล่อยแล้วพวกนี้มันจะขึ้นสูงแล้วมันจะห้อยต่อไปมันก็จะห้อยต่ำลงมานะครับฝักถึงพื้นนะครับในกลุ่มของสตอติดตาแต่เรามีวิธีในการจัดการแต่ถ้าเราปลูกแล้วปล่อยเลยเนี่ยครับเหมือนต้นแรกก็คือมันจะโค้งโน้มลงไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือการปลูกนะครับสตอนะครับร่วมกับปาล์ม น้ำมันนี่ครับปาล์มน้ำมันนะครับนี่ชุดนี้ก็เริ่มที่จะสุกนะครับหลายทลายแล้วก็หลาย ต้นนะครับรอบที่แล้วก็ได้ครึ่งรถกระบะปาล์ม2 ปีนะครับผมก็เริ่มให้ เข้ามานะครับตัดครับอย่างน้อยก็ได้เป็นค่าปุ๋ย ครับค่าปุ๋ยเนี่ยก็ลูกนะครับก็ติดนะครับก็หลายชั้นแล้วพอนะครับช่วงนี้ก็ จริงๆมันก็เริ่มขาดคอครับ นี่ชุดหลังบางต้นนะผมไม่มีเวลา ผมเอาแบบ อันนี้ก็คือเพาะเมล็ดเลยนะครับเพาะเมล็ด ตาที่ติดมันตายนะครับแล้วก็เป็นของเมล็ดอันนี้ก็จะ ทนโตเร็วทนโตเร็วติดลูกช้า อย่างหนึ่งนะครับการปลูกสตอร่วมกับปาล์มเนี่ยเราไม่มีระบบน้ำเราปลูกทิ้งปลูกขว้างตามยถากรรมเราจะใส่ปุ๋ยพร้อมกับปาล์มบางรอบก็ไม่ได้ใส่บางรอบก็ได้ใส่นะครับก็ทำให้มันโตบ้างตายบ้างที่ตายไปก็เยอะแปลงนี้ผมซ่อมแปลงนี้ประมาณ 20 กว่าต้นนะครับแปลงนี้ มีสตอ1 2 3 4 5 5 10 15 20ประมาณ20กว่าต้นนะครับซ่อมไปประมาณสัก 7-8 ต้นนะครับแปลงนี้ ชุดที่เหลือที่ใหญ่ๆนั่นนะคือชุดแรกนะครับ เวลาเรามาใส่ปุ๋ยเนี่ยในรถเวลาผมเข้าสวนนะครับวันนี้มาใส่ปุ๋ย ก็ปุ๋ย15 10 30โดยการผสมนะครับแม่ปุ๋ยเอาเองนะครับแล้วเราก็จะติดรถก็คือนั่นนะครับ ต้นสตอ ก็มีต้นปาล์มด้วยนะครับบางพื้นที่ถ้ามัน ริมห้วยริมไรที่มันสามารถแซมได้หรือตรงไหนที่มันแซมได้เราก็จะปลูกแซมก็จะมีพวกนี้ติดรถไปตลอดนะครับแล้วก็สตอนะครับก็มันมีหลายแปลงครับผมมีประมาณ5แปลงครับแปลงละแปลงนี้4ไร่ มีแปลง5ไร่แปลง12ไร่แปลง11ไร่และแปลง19ไร่ก็ปลูกปาล์มทั้งหมดก็จะมีนะครับประมาณอยู่3แปลงนะครับที่ปลูกสตอเข้าตรงกลางนะครับก็มีแปลง12ไร่แปลง4ไร่แล้วก็แปลง10ไร่นะครับที่เราปลูกสตอตรงกลาง นะครับแล้วที่เหลือก็ไม่ได้ปลูกแปลงที่เหลือมีโครงการที่จะปลูกไม้ป่าบางชนิดนะครับที่จะปลูกตรงกลางแล้วก็อาจจะปลูก1ต้นนะครับแล้วก็เว้นไปสัก1 2 3นะครับก็จะเป็นหาไม้ที่ใบมันไม่ร่มนะครับ มีเขาทำอยู่นะครับเดี๋ยวก็ต้องไปศึกษาดูก่อนแต่สตอเนี่ยตอนนี้ก็คือน่าจะโอเคแล้วได้ผลเนี่ยครับสตอนะครับเนี่ยที่เอามานะครับผมก็จะมีทั้งติดตานะครับแล้วก็มีพอเม็ดเกิดจากอะไรครับพอเม็ดก็เกิดจากนี่นะครับ ต้นที่ติดตานะครับรุ่นแรกนี่ตาที่ติดนะครับมันตายมันเสียนี่ตานี้คือสายพันธุ์ดีแล้วตอเนี่ยก็เป็นเมล็ดนะครับเราขึ้นมาพวกที่เป็นเมล็ดเนี่ยพวกนี้เวลาเขาเอามาเขาก็เอาหมดนะครับเมล็ดเพื่อเป็นต้นตออย่างเดียวนะครับแต่ตาคือสายพันธุ์ดี โอเคนะครับอันนี้ก็พามาดูนะครับสตอร่วมกับปาล์มนะครับได้ผลนะครับแต่ว่าบางครั้งเราต้องใช้เวลาหน่อยนะครับก็คือเราเนี่ยผมปล่อยน้ำไม่มีนะครับไม่ต้องรดน้ำรดอะไรนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยตามเวลาใส่ปุ๋ยปาล์ม นะครับบางครั้งก็ใส่ปุ๋ยปาล์ม2รอบใส่มันสักรอบหนึ่งก็ได้นะครับ โอเคนะครับฝากติดตามนะครับ YouTube อ่านไม่เจอวันใหม่ด้วยครับสวัสดีครับ